รถคันนี้นะครับ Isuzu นะฮะรถโฉมปี สองพันยี่สิบ ใครบอกว่าเราไม่มีรถใหม่ขายนะฮะ อีกหน่อยเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นโชว์รูมรถใหม่ป้ายแดงแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ เพราะว่าเน้นแต่รถใหม่ๆรถปีเดียวปีน้อยๆนะฮะตอนนี้ รถคันนี้เพิ่งได้มานะฮะเป็นรถที่สวยมากนะครับสวยกว่ารถเทสได้อีกก็ว่าได้นะฮะเรียกได้ว่ารถใหม่ป้ายแดงเลยดีกว่าคันนี้นะครับเอาป้ายแดงมาใส่เขาก็ว่าป้ายแดงนะครับคันนี้นะฮะ อ่ะใครมาแล้วนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูคันนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอให้คนเข้ามาอีกนิดนึงครับเดี๋ยวพาดูคันนี้ โอเค อ่ะรถคันนี้นะครับเป็นรถโฉมปี สองพันยี่สิบ เนาะตาม ที่เห็นเลยนะฮะเป็นรถสีเดิมโรงงานนะครับเป็นรถล้างจอดนะฮะ เป็นโฉมใหม่นะฮะเรียกได้ว่าฉีกแบบเปลี่ยนแนวเลยนะครับจากรุ่นก่อนๆของ Isuzu All New นะฮะ เปลี่ยนรูปแบบใหม่เปลี่ยนโฉมใหม่เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับแต่ไม่เปลี่ยนคุณภาพนะฮะคุณภาพก็ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ อ่ารถคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า LDA นะฮะรถโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับรถคันนี้ ผมจะพาดูด้านหน้ารถคันนี้ก่อนนะฮะ ที่เห็นคือตาไฟนะฮะเป็นตาไฟใหม่นะครับ ตาไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ Daylight นะฮะเป็นทรง V V shape เนาะเขาเรียกประมาณนั้นครับผม <laughs> กันชนหน้าอ่ะกระจังหน้ากระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะฮะเป็นแบบใหม่เปลี่ยนลุคใหม่เลยของรถคันนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะฮะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบหลอดธรรมดานะฮะยังไม่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตอนนี้เป็นตัว L เนาะ รถสวยๆเดิมๆนะครับใครหาอยู่รุ่นนี้นะฮะจัดมาให้แล้วนะครับถูกกว่าป้ายแดงประมาณแสนห้ามั้งคันนี้ ราคาโดนๆนะฮะราคาดีแน่นอนคันนี้นะครับ ผมจะพาดูรอบๆตัวรถคันนี้ก่อนนะฮะ รถคันนี้ใส่แม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนยางมาเลย เป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบสิบแปดนะครับยางปี สองพันสิบเก้า เนาะ ใช่ไหม อ่ะยางปี สองพันสิบเก้า นะฮะคันนี้นะครับ แต่งมาให้แล้วนะฮะใส่ครอบดิสมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับรถคันนี้นะฮะ แล้วก็มีบันไดนะครับบันไดเสริมข้างนะฮะ มีบันไดมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะบันได ตัวนี้บันไดจะทำแข็งแรงมา เยอะกว่าเดิม นะครับ แล้วก็พิเศษก็คือด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ตัดช่องลมนะครับ เพื่อให้รถอากาศหมุนเวียนใต้ท้องรถนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะลดแรงเสียดทานจากลมนะครับ ส่วนท้ายนะฮะผมจะพาดูดูส่วนท้ายก่อน ส่วนท้ายนะครับนี่กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นแบบ built-in มาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่เขาทำโค้งๆเนี่ยก็เอาไว้ตัดช่องลมนะฮะด้านล่างที่ที่เห็นตรงนี้เนี่ย เขาเอาไว้ตัดตัดลมนะฮะตัดอากาศนะครับ ส่วนท้ายนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟท้าย แล้วก็ไฟเลี้ยวกับไฟถอยก็จะเป็นแบบหลอดธรรมดานะครับยังไม่เป็น แอล อี ดี นะฮะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับรถคันนี้พิเศษเลยนะฮะก็ จะมีกล้องมองหลังนะครับเป็นแบบมีแบบเป็น built-in มาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะคันนี้ โลโก้ Isuzu D-Max ก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ รถคันนี้สวยนะบอกเลย สวยมาก ป้ายแดง ใครหาอยู่นะฮะจัดมาให้แล้วนะครับ ต่อมาผมจะพาดูภายในห้องโดยสารคันนี้นะครับ อ่ะผมจะพาดู อันนี้กุญแจรีโมท กุญแจก็เปลี่ยนทั้งโฉมของรถแล้วก็เปลี่ยน รูปลักษณ์ของตัวกุญแจนะฮะ นี่กุญแจเป็นแบบนี้ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ ภายในภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำ อ่าแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้หลักๆเลยที่เปิดแคป เปิดง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็เปิดกว้างได้เก้าสิบองศานะครับกว้าง เปิดกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ ภายในเป็นภายในดำเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ อ่านี่ รอมานาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้แล้วนะครับ จะไม่เหมือนตัวรุ่นก่อนๆมีแต่เฉพาะตัว Z ที่ที่ปรับได้นะฮะอันนี้ก็ตั้งแต่ตัว L ขึ้นมาเลยนะฮะปรับไฟฟ้าได้นะครับกระจกมองข้าง ต่อมาภายในนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมดูพาดู การตั้งพวงมาลัย พวงมาลัยรถเนี่ยตัวตัวโฉมใหม่ สองพันยี่สิบ เนี่ย มันจะปรับได้สี่ระดับก็คือหนึ่งขึ้นลงนะครับแล้วก็ดึงเข้านะฮะแล้วก็ดันออก ก็ ดีดีกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ สำหรับรถคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะพาดูออปชั่นภายในรถนะครับรถคันนี้ว่าออปชั่นเป็นยังไงนะครับ รถสภาพใหม่มากคันนี้ ใครหาอยู่นะฮะ รีบๆเข้ามาจับจองเลยนะครับ รถสวยกว่าป้ายแดงอีก สวยกว่า test drive อะเรียกได้ว่าสวยกว่า test drive แล้วกัน เดี๋ยวพาดูก่อนว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ สวยนะ เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ก่อนดีกว่า <coughs> เลขไมล์รถคันนี้ไมล์แท้นะ ไมล์แท้จากเจ้าของเดิมเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้อายุรถประมาณ ประมาณ เจ็ด เดือนนะ รถคันนี้ประมาณ เจ็ด เดือนวิ่งแค่หมื่นโลนะครับ ถือว่าน้อยมากนะฮะ โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากสำหรับรถคันนี้ก็คือหน้าจอนะฮะ เป็นจอ ดี วี ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เนี่ยก็สามารถ ใช้นิ้วเนี่ย แตะเลื่อนเลือกฟังก์ชันอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนได้หมดนะครับ ดีนะผมว่าทำให้เราใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ โฉมใหม่มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเปลี่ยนใช่ไหมฮะ รถคันนี้ก็มีสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ได้ปกติอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็พิเศษก็คือต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะฮะ คันนี้นะครับ ถือว่าดีมากนะฮะ <coughs> นี่ครับนะ ใช้นิ้วแตะนะฮะ ดีนะฮะ จอจอแบบใหม่นะครับ ดีมากนะฮะ จะไม่เหมือนจอรุ่นเก่าๆของของ Isuzu นะครับ จอตัวใหม่ดีนะฮะรถคันนี้ ต่อมานะฮะ ผมจะพาดูระบบแอร์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะฮะ เป็นแบบบิดบิดเปลี่ยนธรรมดานะครับ นี่เวลาเพิ่มเสียงลดเสียงก็เลื่อนได้นะ เห็นไหม เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยดีนะฮะ จอจอก็ทำมาดีมากนะฮะ เนี่ยเลื่อนได้ โอเค ต่อมานะครับ จะพาดูว่า ช่องเก็บของสัมภาระเนี่ย book นี่สำคัญ มีคนชอบถามหา book service นี่มีมาให้ มีมาให้ครบเลยนะครับ ไม่หายนะ มีให้ครบนะครับ นี่ ช่องเก็บของนะครับ แล้วก็เนี่ย ช่องเก็บของตรงคอนโซลนะฮะ กดปุ๊บเด้งปั๊บเห็นไหม ว่ารุ่นรุ่นรุ่นก่อนอันนี้กดกดจะไม่ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะฮะ แต่นี้ทำมาแล้วนะฮะดีดีกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะฮะ <coughs> พวงมาลัยก็มีปุ่มสั่งงาน เครื่องเสียงได้นะฮะ ผ่านพวงมาลัยนี้นะครับ ไม่ต้องไปเอื้อมมือแตะนะฮะ ก็สะดวกสบายแต่ต่อการใช้งานนะฮะ นี่ชอบตรงนี้พวงมาลัยโอเคนะ พวงมาลัยปรับ ดันเข้า ดึงยก ขึ้นลงได้นะครับ ดีนะ ผมว่าออปชันตัวนี้ที่เขาทำเพิ่มขึ้นมา เกียร์นะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดนะครับ ตาม แบบฉบับของ ISUZU นะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ <coughs> เป็นเกียร์ หก สปีดนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาปรับเปลี่ยนก็คือการเข้าเกียร์ถอยนะฮะ และหลายคนที่ที่ใช้ All New อยู่อาจจะ มีการใช้งานลำบากนิดนึงในการเข้าเกียร์ถอยนะฮะ ตัวนี้เขาก็ ปรับมาให้ใหม่แล้วนะฮะ ก็คือสอดนิ้วลงตรงตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะฮะ ยกขึ้นแล้วก็เข้าเกียร์ถอยนะครับ เหยียบคลัตช์ปึ๊บ เกียร์ถอยแล้วก็ อ่ามีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่กล้องมาให้เลยนะฮะ ติดกล้องมองหลังมาแล้วนะครับ รถคันนี้นะฮะ สวยนะ ใช้งานง่ายด้วย ต่อมานะฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูว่า เครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ย มี การปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะครับ ที่รู้ๆกันอยู่ก็คือรถคันนี้เป็นอ่า Isuzu นะฮะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะฮะ เป็นเจเนอเรชันที่สองแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะฮะ ให้อัตราความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ อ่า ผมจะพาดูว่ารถคันนี้เนี่ยเดิมยังไง หัวน็อตเลยอันดับแรกนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขันสักตัวนะครับ ด้านข้างนะฮะ เม็ดอาร์คนะฮะ คานเดิมนะครับ เพจเดิม นะฮะ คานหน้าเดิมนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ คันนี้นะฮะ พาดูด้านข้างดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ย ตัวเนี้ยเรียกว่าเม็ดอาร์คนะครับ กระโปรงเดิมนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะ ไม่มีการขันนะครับน็อตไม่ขันสักตัวนะรถคันนี้ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกเม็ดนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะ ไม่มีรอยบิ่นนะฮะ เรียบเหมือนเดิมนะครับ รถคันนี้นะฮะ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่เคยมีการแกะซ่อมนะฮะ นะฮะ สังเกตง่ายๆก็คือพวกสีท่อนะฮะ ของเหลวพวกเนี้ยสีตรงตามตำแหน่งเดิมนะครับ สีหัวน็อตพวกเนี้ยยังอยู่ครบนะฮะ นี่ฮะ สีหัวน็อตเครื่องยนต์พวกเนี้ยตรงตามตำแหน่งเดิมทุกประการนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เดิมแน่นอนนะครับ ถึงจะ ได้มาใหม่ก็ตามนะฮะ รถคันนี้มีเล่มเลยนะ บอกไว้ก่อน ใครอยากซื้อสดนะครับ มาเลยมาจัดเอาเลยนะฮะ รถคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าใหม่มากนะฮะ All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ รถโฉมปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ผมจะพา เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดู เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูว่าไฟหน้าคันนี้เป็นยังไง นะไฟโปรเจคเตอร์นะสวยนะ โปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มี daylight มาให้ด้วยตรงนี้นะครับอยู่ในโคมเลยนะฮะ อ่าด้านล่างด้านล่างไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนะครับที่เขาทำมาใหม่ นะ ย้ายตำแหน่ง อันนี้ไฟเลี้ยวอันนี้ไฟตัดหมอกนะถ้าเป็นตัว Z พวกเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับที่เขาปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาดู รอบๆรอบๆตัวรถอีกครั้งหนึ่งกับเจ้ารถคันนี้นะฮะ All New ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ต้องบอกกันว่ารถคันนี้เป็นสีดำนะฮะสีเดิมจากเจ้าของเดิมนะครับรถไม่มีการทำสีซ่อมสีมาก่อนนะครับ นี่ฮะท้ายนะฮะไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะสวยนะ แอล อี ดี นะครับทั้งบนและล่างนะครับแล้วก็มีไฟดวงที่สามให้นะฮะอยู่ด้านบนนะครับตรงนั้นนะฮะ อันนี้นะฮะก็ กันชนท้ายนะฮะก็ทำมาแบบสอง step นะครับเอาไว้ขึ้นนะฮะก็คือ step ที่หนึ่งขึ้นตรงนี้ step ที่สองเหยียบตรงนี้แล้วก็ ขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ กล้องเป็นแบบ built-in มาให้แล้วนะฮะกล้องอยู่ตรงนี้นะ ดีนะครับ option ที่เขาทำมาเสริมนะฮะ ใครสนใจนะฮะ หารุ่นนี้อยู่นะครับราคาโดนๆนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับ สำหรับค่าตัว อ่ะเดี๋ยวผมบอกราคาป้ายแดงก่อน ราคาป้ายแดงนะฮะสำหรับเจ้ารถรุ่น LDA คันนี้นะฮะป้ายแดงราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคารถป้ายแดงตอนนี้นะ แต่เราไม่ขายราคานั้นแน่นอนนะครับนี่เราจัดให้แล้วนะฮะสำหรับลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่นะครับราคาค่าตัวสำหรับเจ้า Isuzu All New นะฮะ หนึ่งจุดเก้า LDA HiLander นะฮะรถโฉมปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสน นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะรถใช้ยังไม่ถึงปีนะครับรถแค่อายุประมาณเจ็ดเดือนนะฮะไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับสวยกว่ารถ test drive อีกนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับรถ test drive ไมล์เยอะกว่านี้อีกนะบอกไว้ก่อนนะครับใครหาอยู่นะฮะรีบมาจับจองกันได้เลยนะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สำหรับรถคันนี้ กุญแจมีให้ครบทุกดอกนะครับ book service อะไรมีให้ครบ นะฮะแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเช่นเดิมนะครับ ลูกค้ามีประวัติมีเครดิตดีนะฮะสามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สามารถกู้ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาท สามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ แล้วเราก็มีแถมโปรโมชั่นเดิมๆแบบเดิมให้ก็คือ ฟรีประกันภัยฟรีค่าจ่ายค่าโอนให้ แล้วก็เสริมขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ เราเพิ่งมีบริการตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือบริการรถสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แถมให้เลยนะฮะหนึ่งปีเต็มๆนะฮะไม่ว่ารถลูกค้าจะเสียอยู่ที่ไหนน้ำมันหมดแบตหมดอยู่ที่ไหนก็สามารถโทรเรียกใช้บริการของเราได้นะครับ ฟรีนะฮะบริการให้ฟรีนะครับตัวนี้หรือลูกค้าท่านไหนนะฮะที่สนใจอยากได้บริการของเจ้าตัวรถสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็มีขายให้นะฮะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่แพงนะผมบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ สำหรับเหมาะมันเหมาะกับคนที่เดินทางไกลๆนะครับ หรือว่าใครที่ใช้รถเป็นประจำเนี่ยก็อยากแนะนำให้มีเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะได้อุ่นใจนะฮะเวลาเดินทางนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ่าได้เวลา ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอจบการไลฟ์ของรถสามคันสามรุ่นนี้ก่อนเพียงเท่านี้นะฮะหรือใครสนใจนะฮะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับเบอร์ผมเองนะฮะก็โทรสอบถามข้อมูลเรื่องรถการออกรถครับได้ตลอดนะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เรามีช่องทางติดต่อนะฮะก็คือแฟนเพจ Facebook ของเรานะฮะรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับแล้วก็มีช่องทางในการดูรถนะฮะก็คือเรามีช่องของเราแล้วนะฮะช่อง YouTube Channel นะฮะชื่อช่องว่าบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะฮะก็ใครที่เข้าไปดูรีวิวรถต่างๆเนี่ยก็รบกวนฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะก็จะเป็นกำลังใจให้ผมอีกอย่างหนึ่งนะฮะในการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะ ขายรถ แนะนำรถนะครับ อ่ะโอเค สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะส่วนรอบหน้าเนี่ยจะเป็นรถคันไหนรุ่นไหนนะฮะรถปีอะไรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ